แม่สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำอะไรครับ น้องนภาครับ
เรามากินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ
ครับ ห้องน้องนุ้ยนะครับนี่ครับ
มาแล้วจ้าวันนี้เมนูวันนี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นจ้า เสนอวันนี้มีเส้นมาม่ากับวุ้นเส้น
นี่นะครับ
นี่เดี๋ยวจะให้ดูโชว์หน่อยโชว์หม้อหน่อย
นี่ครับ
ว้าว
เนื้อหรือหมูครับ
เนื้อจ้าก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
เนื้อนะครับ วันนี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเต็มๆเลยนะครับ มีเส้นอะไรนะครับ
เส้นมาม่ากับวุ้นเส้น
เส้นมาม่ากับวุ้นเส้นนะครับ มี2อย่างนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ แต่ว่าเราก็ทำโอใช่ไหมครับนุ้ยครับ
ทำโอนะครับเลิกงานมาแล้ว
อันนี้ นุ้ยทำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วใช่ไหมครับ
ตุนมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วจ้าดู โอ้
นี่ครับ
จัดเต็มจัดเต็ม
เอาเลยครับ เอาเลยครับ ไปครับน้องนภาใส่เส้นให้ด้วยนะครับ
เจ้าให้ขอไอสีไทยนะเจ้า เดี๋ยวพับใส่ที่หลังนะคะ
นี่
ค่ะใส่เลยค่ะ
ที่หนังของ VIP นะเจ้า
ผ้าห่มนะครับ
ไอ้เนี่ยพยากรณ์อากาศฝนตกที่ไหนแดดออกแท้ เต็มเลยจ้า ที่เราเรียกคนห้าแก่น ใส่เลย
ก๋วยเตี๋ยวนะครับ
โอ้
อันนั้นของไอ้ไผ่ใช่ไหมครับ
เจ้า
สุดยอดครับ มีชาเขียวด้วยนะครับ ของเรานะครับ
เสียด้วย
หนุ้ยโชว์หน่อย ชาเขียวนี่ครับ จาก
พิเศษ
นภา อร่อยไหมครับ ไหมครับ
อร่อยมาก
นี่นะครับ ก็เป็นบุฟเฟ่วันอาทิตย์ครับ นี่
จี้ให้หน้าผม
ไหน
น้องนภากินอะไรนะครับ
เกาเหลาค่ะ
อ๋อ เกาเหลาใช่ไหมครับ ครับ นุ้ยครับ เส้นอะไรครับนุ้ยครับ
เส้นมาม่าครับเส้นมาม่า มาม่าค่ะ
นี่นะครับ ของน้องนุ้ยครับ เส้นมาม่าครับ ครัวคุณนุ้ยนะครับ
ให้ลูกชิ้นกี่แกนนะคะ ให้ลูกชิ้นคนละ5แกนใช่ไหมคะ
กิน3คนนะครับ ดูนะครับ โอ้โหก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นครับ
บุฟเฟ่
โอ้ยน่ากินมากเลย
นี่ค่ะเอ็นค่ะ
ไหนครับ โอ้โห เอ็นตุ๋นนะครับ เอ็นนะครับ เนื้อครับ ตุ๋นไว้แต่เมื่อคืนนะครับ นี่ครับ น้องนภากับไอภัยก็มาฝากท้องเป็นประจำนะครับ
ค่ะ
สองคนเรานะครับ ฝากถึงใครอยากกินนะครับ เราขายถ้วยละ 12,000 นะครับ 12,000 วอนนะครับ ไหนครับน้องนภาปรุงอะไรบ้างครับ
จะให้ดูหน้าตา ว่าน่ากินขนาดไหน
ไหนดูของน้องนุ้ยก่อนครับ
นี่
เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้ว
ที่เหลือก็ปรุงนะครับ
เสร็จแล้วค่ะเกาเหลา
อันนี้ก็รอของน้องนภาครับ
เดี๋ยวจะปรุงก่อนนะคะ
ครับ
จะบอกว่าอร่อยมากๆ
จริงหรือเปล่าไม่เห็นกินเลย
confirm จ้า
ดูหน้าเจ้าของร้านครับเนี่ยครับเจ้าของร้านนะ <laughs> นุ้ยโภชนา
อร่อยมาก
นี่เราจะเหมาะค่ะจิ้มลูกกิ้งแล้วจ้ะ
ครับ นี่ของน้องนุ้ยนะครับ
ต้องมีเปิ้ล
คนละประมาณ2ถ้วยนะ
ล้ำขนาดเลยเจ้า มาเดี๋ยวเจ้ามากินด้วยกันนะเจ้า ก๋วยเตี๋ยวคนไก่บ้านฝีมือเปลี่ยนนุ่ย เชฟกระทะเล็กนะเจ้า
กินกันอย่างอร่อยอร่อยครับทั้งสองคนนะครับ
เจ้าล้ำขนาดเจ้า
ก็ ต้องขอบคุณนะครับน้องนุ้ยนะครับ ที่ทำก๋วยเตี๋ยวให้เราทานกันนะครับ
เปลี่ยนขอบคุณนะเจ้า มีเปลี่ยนเนี่ยมันได้กินก๋วยเตี๋ยวนะเจ้า
เราสองคนก็เอาชาเขียวมา กับ กะหล่ำ ครับ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปกินก่อน ดูน้องนภาครับ อร่อยจนไม่คุยกันเลยนะครับกินนี่ ก้มหน้าก้มตากินครับ ดูครับ อร่อยครับอร่อยมากๆครับ เมนูวันหยุดของเรานะครับวันนี้เสนอ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นครับ อร่อยมากครับ กินก๋วยเตี๋ยว
ไหนคะเนื้อคะไหนนะคะไหนคะ นี่ค่ะ เน้นเน้นเล่นค่ะ
<laughs> นึกว่าเอามาป้อนครับ
อ๋อ รสชาติของ Napa Prai เป็นได้หัวใจสิไฟบอกไป
เปรี้ยวครับ อร่อยครับ อร่อยมากๆครับ นะครับ ครับเป็นไงบ้างครับน้อง Napa ครับ
อิ่มกันเลยเจ้าแน่นต่อไปหมดแล้ว
ริมนะครับตอนนี้ก็หมดแล้วนะครับ นี่ครับ หมดไปแล้วนะครับ
ดูอร่อยไม่อร่อย
นุ้ยแล้วครับ
สองถ้วย
นุ้ย 2ถ้วยนะครับนี่ครับ
ไก่สองถ้วย
น้อง Napa แล้วครับ1ถ้วยไอ้ไผ่1ถ้วยนะครับ อิ่มมาก ครับผม
ขอบคุณเปื่อนนุ้ยนะเจ้าที่ยังก๋วยเตี๋ยวลองๆมาเราสองคนกินเนาะ
ใช่แล้วครับก็ขอขอบคุณน้องนุ้ยมากๆนะครับ
ขอให้ปันลำปันรวยนะเจ้าเพื่อน
หลับเอารวยมาละไง
ขอให้เพื่อนอยู่ดีมีแฮงนะเจ้า
จ้า
ปันลำปันรวยนะเจ้าถูกหวยรวยแซ่สุขภาพแข็งแรงนะเจ้า
ครับ
ลำแต่เลย
ครับ ครับโอเคครับคลิปนี้ก็ลาทุกคนแค่นี้แล้วกันนะครับเมนูวันหยุดของเราวันนี้อร่อยมากครับผมยกนิ้วให้เลยนะครับ สุดยอดครับบ๊ายบายครับ
บายอาทิตย์หน้าเจอเมนูใหม่จ้า